สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel เฮลั่นถูกรางวัลที่1รับ12ล้าน ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับกับผู้ที่โชคดีถูกรางวัลที่1รับ12ล้านนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่16มีนาคม 2563 ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับรางวัลที่1ได้แก่หมายเลข503446เลขหน้า3ตัวได้แก่หมายเลข726 258เลขท้าย3ตัวได้แก่หมายเลข661 404แล้วก็เลขท้าย2ตัวได้แก่หมายเลข77ครับท่านผู้ชมครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผู้ที่ถูกรางวัลรับโชครับชัยไปแล้วนะครับล่าสุดนะครับมีผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่า แพรพลอยยำแซบได้โพสต์ภาพผู้ที่ถูกรางวัลที่1นะครับ และระบุข้อความว่า แฮชแท็กสุดท้ายบ้านเราก็มีอีก12ล้าน ปั๊มน้ำมันทุ่งมนนะครับบอกว่าปั๊มอยู่ที่ปั๊มน้ำมันทุ่งมนนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ครับผู้โชคดีครับชูลอตเตอรี่นะครับ2ฉบับแล้วก็12ล้านนะครับเราไปดูกันชัดๆครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ2ใบ12ล้านนะครับ ได้แก่หมายเลข503446 16มีนาคม 2563นะครับงั้นก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับที่ถูกรางวัลที่1ประจำงวด 16 มีนาคม 2563 2ใบ 2ฉบับรับเงิน 12 ล้านเต็มๆเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่มาจาก Facebook แพรบอยยำแซบมากๆนะครับที่นำข่าวดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวทางนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุขกายสบายใจ มีสุขภาพกายที่แข็งแรงมีสุขภาพใจที่เบิกบานกันทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป รักทุกท่านครับขอบคุณครับ